ช้าก่อนค่ะเด็กๆ อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ให้แม่ตั๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ
หนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบ ห้าใบ หกใบ เจ็ดใบ แปดใบ เก้าใบ <laughs> ใบที่สิบอยู่ไหน ใบที่สิบ <laughs> ทุกคนอยากรู้ไหม ว่าจานใบที่สิบอยู่ไหน ถ้าอยากรู้ ตามข้ามา โอ้ย สวยงามจังเลย เหลือค่าอะไรเช่นนี้ ตู้โชว์ถ้วยชามลายครามของสามีข้า อุ้ย งดงาม แขกไปใครมาก็ไม่อายใคร ใบนี้ก็สวยจานใบนี้ก็สวย อุ้ย นี่นี่ ถ้วยใบเนี้ย ได้มาใหม่ จานใบนี้ก็ได้มาใหม่จากประเทศจีน ราคาแพงมากมาก แล้วก็เป็นของสุดหวงของสามีข้าด้วย เอ้ย เอาออกมาดูสิ เอามาเช็ดทำความสะอาดเอาใจสักหน่อย ท่านพี่กลับมาจะได้พอใจปูมบำเหน็จรางวัลให้กับฉัน อ่ะ หยิบมา โอ๊ะโอ๊ะ ตายแล้ว โอ้ยจาน จานเลอค่าของท่านพี่ แตกไปใบหนึ่ง ตายแล้ว ท่านพี่นับเช้านับเย็นว่ามันต้องมีสิบใบ โอ้ย เขารักเขาหวงจานใบนี้มากเลย ถ้ารู้ ถ้าท่านพี่รู้ว่าฉันทำแตกแล้วก็ จะต้องฆ่าฉันตายแน่ๆเลย เอายังไงดี โอ้ย เอายังไงดี ไม่ได้สิ ฉันต้องหาแพะรับบาป จะต้องหาคนมารับผิดชอบเรื่องนี้แทน ไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันตายแน่ๆเลย เฮ้ย โอ้ย นึกออกละ ต้องให้ยายโอคิคุ นางโอคิคุจะต้องรับผิดชอบแทนฉัน เฮ้ย โอคิคุ มานี่สิ แกนางโอคิคุ มาแล้วค่ะนายหญิง เรียกข้าหรือคะ ใช่ นางโอคิคุ แกน่ะช่วยเช็ดทำความสะอาดตู้ถ้วยลายครามของสามีข้าสิ ถ้าเขากลับมาแล้วก็เขาจะต้องไม่พอใจแน่ๆดูสิเนี่ยฝุ่นเคลอะไปหมดเลยแกจะต้องทำความสะอาดโดยเฉพาะไอ้จานลายครามมาใหม่ที่มาจากประเทศจีนนั่นน่ะของรักของหวงของเขาเลยนะ แกจะต้องทำความสะอาดดีๆเข้าใจไหมนางโอคิคุ ได้ค่ะนายหญิงรับทราบค่ะดิฉันจะทำความสะอาดให้เอี่ยมเลยค่ะ ดีมาก ไปแกไปทำความสะอาดได้ละโอ้ยฉันเหนื่อยจังเลยวันนี้ฉันจะนอนเอนหลังนอนกลางวันสักหน่อยแกอย่าทำจานของท่านพี่แตกล่ะถ้าแตกแล้วก็ แกรู้ใช่ไหมว่านั่นมันหมายถึงชีวิตของแก ทราบเจ้าค่ะดิฉันจะระวังอย่างดีที่สุดเจ้าค่ะ อืมฉันไปก่อนเลยนะง่วงเต็มทีแล้ว ทำความสะอาดดีๆล่ะ โอ้โห จานของท่านชุเซนเนี่ยช่างงดงามเหลือเกินแต่ละใบช่างดูเลอค่ายิ่งนัก สวยงามเหลือเกินโอ้ย ดูสิเนี่ยราคาจะสักเท่าไหร่กันนะ อย่างข้าคงไม่มีปัญญาหรอกแค่ได้จับเนี่ยก็เป็นบุญอยู่แล้ว โอ้โอ้ จานแตก ฉันฉันไม่ได้ทำนะโอ๊ยทำยังไงดีแค่เปิดตู้ออกมามันก็แตกแล้วอะโอ้ ทำยังไงดี นายท่านคะนายหญิงนายหญิงคะแย่แล้วค่ะ มีอะไรนางโอคิคุข้ากำลังหลับสบาย เดี๋ยวเถอะจะโดนเฆี่ยนให้หลังลายเชียว นายหญิงเจ้าค่ะ จานจานของ จานของนายท่านเจ้าค่ะ จานอะไรเป็นอะไรล่ะแกเช็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรออะไรกันเพิ่งจะผ่านไปห้านาทีเท่านั้นเองมมันแตกเจ้าค่ะมันแตก อะไรนะ แกทำจานโบราณของสามีข้าแตกอย่างนั้นหรือ ข้า ข้าเปล่านะคะ ไม่ได้ตั้งใจเลยแค่เปิดประตูเข้าไป มันก็มันก็แตกแล้วค่ะ ไม่จริง มันจะแตกได้ยังไงเมื่อเช้าเนี่ยข้ายังเปิดประตูสำรวจอยู่เลยมันยังครบสิบใบสวยงาม แก มันขี้โกหกเห็นทีจะเลี้ยงเอาไว้ไม่ได้แล้ว ฉัน จะต้องสั่งสอนแกให้รู้สำนึกคอยดูนะถ้าท่านพี่กลับมาเมื่อไหร่แล้วก็ แกโดนดีแน่นางโอคิคุ พวกเรามาจับเอาตัวนางโอคิคุเอาไว้ เร็วเข้ารอในท่านกลับมา เร็วเข้า <laughs> ดิฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะนายหญิงฉันไม่ได้ทำอย่าจับฉันไปขังเลยนะคะนายหญิง <laughs> ไม่ต้องมาแก้ตัว รอรับผลกรรมของแกให้ดีเถอะอีนางโอคิคุอีนางคนซุ่มซ่าม <laughs> จะเอายังไงกับมันดีคะท่านพี่มันน่ะทำจานโบราณของท่านพี่แตกนะคะ ต้องลงโทษในสาสมเลยเชียวค่ะ น้อยนางโอคิคุ เพิ่งมาทำงานแท้ๆ ก็มาทำให้จานใบโปรดของข้ามันแตกไป โทษของแกคือตายสถานเดียวเท่านั้น โธ่ ในท่านเจ้าขาในหญิงเจ้าขาฉันไม่ได้ทำนะเจ้าค่ะฉันเปิดประตูเข้าไปมันก็แตกแล้วอะค่ะ โอ้ได้โปรดเถิด ฮือฮือ น้อยแน่ ถ้าแกไม่ได้ทำแล้วใครจะทำแกหาว่าฉันเป็นคนทำงั้นเหรอ ไม่นะคะนายหญิงดิฉันไม่บังอาจว่านายหญิงเจ้าค่ะแต่ดิฉันไม่ได้ทำนะเจ้าค่ะ มันแตกอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วเจ้าค่ะบางทีมันอาจจะ มันอาจจะร้าวเจ้าค่ะ น้อย แกนางโอคิคุบังอาจนัก จานเนี่ยข้าได้มาจากเมืองจีนราคาแพงมากมันจะร้าวเองง่ายๆได้ยังไง โทษของแกก็คือตายฉันจะจับแกโยนลงบ่อน้ำดีเจ้าค่ะท่านพี่จับมันโยนบ่อน้ำเลยให้ตายเสียให้เข็ดจะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่างกับคนใช้คนอื่นๆดีเจ้าค่ะ ดีมาน้องหญิงเรามาช่วยกันจับอีนางโอคิคุลงน้ำเลย เจ้าค่ะเจ้าค่ะ เอาโอ้ไม่นะไม่ไม่ในท่านในหญิงปล่อยข้าเถอะปล่อยปล่อยข้า ไม่ หลังจากที่โอคิคุเสียชีวิตในบ่อน้ำก็มีเรื่องชวนให้ขนลุกเกิดขึ้น ทุกๆวันตอนกลางคืนจะมีไฟประหลาดออกมาจากบ่อน้ำที่โอคิคุตาย และจะมีเสียงของผู้หญิงนับจานนับไปได้ถึงเก้าใบมันก็จะมีเสียงสะอึกสะอื้น เป็นแบบนี้ทุกวันทุกคืนจนคนใช้ที่เหลือพากันลาออกไปหมด ดังนั้น เวลาชุเซนจะจ้างคนรับใช้คนใหม่ก็จะไม่มีคนมาสมัครเพราะทุกคนรู้ข่าวลือเรื่องนี้กันไปหมด โอ๊ยฉันปวดหัวจริงเลย สาวใช้ลาออกไปหมดไม่ว่าสาวใช้ผู้หญิงผู้ชายมันออกไปหมดทำให้ฉันต้องทำงานบ้านคนเดียวดูสิทำกับข้าวซักผ้ารีดผ้าทำทุกอย่างคนเดียวโอ้โหเพราะอีนางโอคิคุคนเดียวเท่านั้นเลย ฉันถึงต้องทำงานเองงกกกแบบเนี้ยคอยดูนะฉันจะเอาหมอผีมากำจัดมัน ไหนอยู่ที่บ่อน้ำใช่ไหมขนาดตอนมันเป็นคนน่ะฉันยังฆ่ามันได้นับภาษาอะไรกับตอนที่มันเป็นผีแล้วจะน่ากลัวสักแค่ไหนกันเชียวหึ น้อยนางโอคิคุ หนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบ ห้าใบ หกใบ เจ็ดใบ แปดใบ เก้าใบ ทำไมไม่ครบสิบใบ ใบที่สิบไปไหนอะ ใบที่สิบไปไหน ใบที่สิบใครเอาใบที่สิบของฉันไป ใครเอาไป โถเอ้ยก็แค่บ่อน้ำร้างธรรมดาไม่เห็นจะมีอะไรเลยไอ้พวกขี้ขลาดตาขาวมันคิดไปเอง นางโอคิคุนั่นเหรอจะมันพิษสงทำอะไรฉันได้โถเอ้ยเหลวไหลสิ้นดีเลย แกเอาจานใบที่สิบไปไหน อ้าวเอ้ยเป็นลม ใครเอาจานของฉันไป